หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตกใจครับพี่น้องสวัสดีครับตอนนี้พี่น้องกำลังรับชมช่องปอยฝ้าย Channel นะครับเป็น YouTube ช่องใหม่ล่าสุด ขึ้นบันไดเลื่อนตกใจพี่น้องมันนอกบ่บ่เคยบ่ค่อยได้มาขึ้นบันไดเลื่อน นับในใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่นะครับแล้วทีนี้เราก็อ่านะครับพี่น้องนะฮะเราก็มาที่ห้าง <laughs> เมื่อหนาเขียนเมื่อหนาเขียนอังกฤษเลยเนาะ ห้องอ่า ฮาร์เบอร์แลนด์
ฮาโบแลนด์
ฮาร์เบอร์แลนด์ เอ่อฮาร์เบอร์แลนด์ดิเตอร์เจแปน นะครับบอดีมีหลานช่วยนะครับ อ่าน้องว่ายเป็นมือกล้องน้องว่ายเป็นมือกล้องเมื่อนี้เข้ามาหาน้องไข่มุก กับน้อง เบสน้องโบทแล้วก็พี่สมรักคำสิงคือพี่บาทนั่นเองนะครับมื้อนี้เขามีนัดหมายกันอยู่ อ่าอยู่เทิงห่างนี่แหละครับกิจกรรมของเด็กน้อยประมาณวันแม่นี่แหละครับไปไปเจาะเบื้องเบื้องหลังกัน ไป ปอยฝ้าย Channel ผู้ใดอยากได้เสือบอกเด้อ พี่น้องครับเดี๋ยวร่วมกิจกรรมกัน
ที่เลยว่ามีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันไป ต้องเปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนข้างใน มา วิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปทำงานอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ทำงานอยู่ค่ะ
ขออภัยนะคะขออภัยนะคะ
อ่านี่ช่องพี่ปอยฝ้ายนี่คะ
อ๋อ ช่องไม่ช่องไม่ล่ะช่องไม่ ปอยฝ้าย Channel ครับกลัวไม่ดังครับกลัวไม่ดัง
ทำไมทำไมทำไมเขามีเสื้อล่ะคะ
กลัวไม่ดังต้องอาศัยคน
เราไม่มีเสื้อเลยอ่ะ
ต้องอาศัยคนนี้เลยฮะ <laughs> มีแล้วแจกจนหมดแล้วเนี่ย
พี่ปอยฝ้ายจะเล่นสไลเดอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ
จะเล่นของเล่นด้วยใช่ไหมวันนี้
ปกติไม่เคยเล่นเคยเล่นแต่โอลนซานะฮะ
คืออะไรอ่ะ
เคยได้ยินไหม
คืออะไร ไข่มุกแปลพี่ดิ
โอลนซาแบบดึก
ภาษาอีสาน
ดึกเดียงดังประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวเดียงดังไงที่มันเป็นอะไรเนี่ย
เออเดียงดังเดียงดังเออ
น้องเรียกขึ้นกระล่องกระลางกระลูกแต่กระนึกแต่กระนั่งแต่กระนั่งแต่กระดุงแต่กระนั่งเอ
เออเดียงดัง เอ อ เอออะไร
อร้องร้องให้มันถูกไม่ได้เดี๋ยวมันเสียลิขสิทธิ์
ใช่
แต่น้ำเหี่ยวทุกกลางตะลึงตึงตุงแต่ตึง
จ่ายเองนะจ่ายเองนะ ทีนี้ จะพาอันอ่าฝ่ายมาอย่าง
พามาเล่นพามาเล่น
พาพามาเล่น
พูดดิ
พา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 มา
พามาเล่น
อ่า
เล่น
พามาเล่น
เล่น
อ่า
เล่นสไล
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นของเล่น
เดอร์
ของเด็ก
สไลเดอร์เอ้ย
สไลเดอร์
สไลด์ สไลเดอร์สไลเดอร์
เด้อ
เอออ่าอ่าเด้อเด้อเด้อไปทำกัน
เราน่าจะพอกันละน้อง
เออ
พอกันแหละเออ
เอาวันนี้ก็แล้วแต่ลูกแต่หลานจะพาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่แล้ว
พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
จ้า
อ่ะ
พร้อมบอพร้อมบอ
กำลังทายกิจกรรมก็พร้อมพร้อม
รถรถเตรียมรถพยาบาลอยู่ เอาให้ดูปอยฝ้าย
โอ้โห เห็นเงียบๆนี่ต่อยหนักนะคะ คุณพ่อไปไหนล่ะลูก
คุณพ่อไปไหน
โอ้ยสวัสดีค่ะ โอ้ย Comsing famaly ยายฝ่ายแสนสวยยายฝ่าย channel
เพียงเพียงยังก่อน
ใช่ก่อน
งัดทั้งงัดบ่แม่นเอ้ยบ่แม่นวะ
อะไรจังซี่มันต้องถอน
เออจังสี่มันตั้งถอนโอ้พอเต้นอยู่ไม่ใช่งัดทั้งงัด
โอ้
บอลูกลูกปล่อยฝ้าย
มุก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 
ลูกปล่อยฝ้ายมือนี่มือนี่บ่ได้แล้วเด้อเพลงนั้นต้องเพลงต้องเพลงนี้โอมสละสละอาสละสละแอสละสละโออะไอซี่
เป็นยัง เออเออ
โอ้เราจะเริ่ม
เคดีแล้วลู ก
เอ้ยเอ้ยสองเพลงเลยนะ
แมนบ่ได้แล้วจังซี่มันต้องถอนบ่
ใช่ไหม
บ่ได้แล้ว
ได้
โอเค
บ่ได้แล้ว
มาเป็นแพ็กเกจมาเป็นแพ็กเกจ
อยากอยากถูกหวยไหม
อยากครับ
อยากโชคดีไหมอยากมีคนติดตามสามล้านคนไหม
อยากครับ
ต้องท่องคาถานี่เลย
คาถายังครับ
โอมสระอะสระอาสระแอะสระเอะ
โอ้ยบ่ถูก
บ่ถูก
บอสไม่แนะนำให้ร้อง
เอออ่ะ
เดี๋ยวเพลงมันเสียหาย
เออ บ่แนะนำให้ลองเดี๋ยวเพลงสิเสียหายแสดงว่าเพลงใหม่
เอาเอาอีกรอบดิเอาเท่านี้
โอสระอาสระอาสระแอสระแอสระลูสระลู
อ่า
เอาถึงเพียงเพียงด้วยดิ
เขาร้องไปเยอะแล้ว
อืม อืมโอม้
โอ ไม่สองเรานั้นรักกัน
เฮ้ย
โอ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ
แต่ใน เอ็ม วี อ่ะเขามีพระเอก เอ็ม วี นะพระเอก เอ็ม วี เขาอ่ะ
เออ
เออเราอ่ะอะไรเราอ่ะยอมเหรอ
อ่า
ยอมครับ
ทำไมถึงยอมอ่ะ
นี่อย่างวะ
คือยอม
เพราะว่าโบ๊ทก็สู้เขาไม่ได้หรอก
เออเรียกคะแนนสงสารมาสั่น
เอ้ยหยอดหยอดหยอด นี่
เออ
ลูก
มาสั่น
ลูกผู้ชายมันต้องแบบนี้
มาสั่น
เออ
เออมันต้องมีแข็งก็มีอ่อน
ไอ้ไอ้ไอ้เต้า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 
อ่า
เต้าอ้าย
เต้าอ้าย
อืม
ท่องได้หรือยังเพลงเพลงเพิ่นนะเพลงเพลงน้องนะ
ทั้งเพลงเนี่ยจริงๆพูดก็พูดนะ ถ้าเพลงปอยฝ้ายเนี่ย
ครับ
จะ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 ได้อยู่
เนี่ย
แต่เพลงวัยรุ่นเนี่ยทั้งเพลงอ่ะ I love you อันเดียวอ่ะ
เออ
ได้อ่ะ
เออ
ใช่ไหมมีไหมมีไหม
มีมี
ไข่มุกฟังเขารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องเนาะเรา
นะ
ฟังฟังฟัง
ไปเล่นเถอะ
ห้องเพียงลูกเพียงหลานให้ให้เป็นสิริมงคลให้กับลูกกับหลานเนี่ย
นี่เพลงเต้าอ้ายมันขึ้นต้นอะไรนะ
เอ้า
เออ
I secretly love you
ไอซีเคท ให้
อะไรนะ
นี่ทอน
น้องสอน
I secretly love you
เออ
I secretly love you ใช่ไหม
โอ้
ฮู้ฮู้ฮู้
โอ้
ตามูตามีตาห้า
เออ
I secret I love you
ไอซีเคปลี่
I key I C I key โอ้ยภาษาพูดไม่ค่อยชัด
ซีเคทลี่ ภาษาอังกฤษเลยนะเนี่ยไอ secretly ความ
ครับผม
ไอ
ลับ
I
อ๋อ
ลี่ love you ความรักความรัก
secretly I secretly
เออ
โอ้มันเป็นยังขึ้นรับมันเป็นลี่
มันคือความลับ
มันลี่มันรับ
อ๋
ความรักที่แบบ
มันเป็นลี่มันเลยรับดิเออ
อ อ๋อเหรอ เดี๋ยว
เออ
พ่อเรียนมาน้อยลูกเอ้ย
<laughs> เรียกมันไว้
ไปเถอะเดี๋ยวเราเราไปกันเลยดีกว่าไข่มุก
อ่า โอเคครับเพื่อนเพื่อนให้ใส่ถุงเท้า ไม่ใช่ถุงเท้าเด็กน้อยมัน
พี่ฝ้ายมามานี่เขาแจกผ้าเช็ดหน้าด้วยนะ
สุดยอด ดีเนาะ
เอ้าเอ้าไม่ใช่พญานาคถุงเท้า
โอ้ย ภาชนะทั้งนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดรูปแบบดีแต่
ตะกี้ชกมวยหากิน
เออแต่กีซกมาหากิน
สมมือเลิกมวยแล้วต้องเกาะลูกกิน
ต้องขอลูกกินนะ
Acting จัดเต็มกว่าหลานอีกนะคะอันนั้นคือ acting หรือว่ามาจากจิตใต้สำนึก
แต่สำนึกเลยลูก อันนี้ขนาดหมอมวยยังเดียงอ่ะหมอลำสีสำเนย
ใส่เงี้ยกูเท่าแล้วเนาะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปเล่น
หำหด บ่เหลือให้หดดอกพี่น้องเอ้ยเหนื่อยเมื่อยแล้ว
ก็จะไปแข่ง โบ๊ทไม่ไม่โบ๊ทไปเอากระดานโบ๊ทไปเอากระดานมาเล่นอันนี้
พี่น้องว่า พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนี้โอ้ยมันเฒ่าป่านนี้มันก็ไปเฮ็ดคือเขาเนาะ อีหลีพี่น้องจักมาเฮ็ดได้หยัง เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเฮาต้องมาเจาะลึกว่าเด็กน้อยนี่ ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่ฮู้ว่าเฮามาไกลขนาดไหน กับระหว่างวัยเฮาแต่เป็นเด็กน้อยจนทนมือ สมัย สมัยก่อนนั่น สมัยก่อนบ่มี มาม่าจังซี่ไว้ๆจังซี่ กินดิบก็แซ่บๆยีนี้เอามากินคือเก่าย้อนย้อนย้อนว่าเจ้าของ สิแซ่บคือเก่ามันก็บ่แม่น มิฉะนั้นกาลเวลานี่สำคัญเปลี่ยนแปลง แล้วก็ช่วงนี้เป็นคนนิ่งๆขึ้นจากจิตใจเคยวอกแวกเคยกินเหล้าเคยเที่ยวเคยเลผู้สาว เคยวอกแวกจังซี่นะ
อันนะอันนะ
<laughs>
เคยเลยผู้สาว
ว่าเดี๋ยวนี้มันสงบลง เหมือนกับน้ำน้ำทะเลชีวิตเฮาคือน้ำทะเลเวลาคลื่นมันซัด จากนี้ทะเลมันสงบแล้ว รักษาแต่ความเข้มไว้ เข้มที่นี่บ่แม่นขี้ทีเด้ <laughs> นะ เข้มที่นี่หมายถึงความเข้มรักษาความมั่นคงไว้ แม่หนูอยากเล่นนะ เล่นยังไงอ่ะ
เล่นอะไรลูก
อยากเล่นกับเพื่อนน่ะ
ไปเลยลูก
อุ้ยมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เร็วมาก
ว่าอะไรจะน่ารักขนาดนี้
ทำอะไร ทำอะไรกัน
เหมือนจะมีเพศ
น้อง
โอ๊ย
น้องเบสกับน้องโบ๊ท
จะถึงไหมเนี่ย ไป
ไปไว้เถอะพ่อถาผู้เฒ่านะ อันนี้อนุบาลสามจ้ะ อนุบาลสามค่ะ
ปวดหลังเลยวะ
เด็กชายบาส
เด็กชายบาสมาครับ
อ่ะ
พร้อมแล้ว ไป ไป ว้าว
เย้ โอ้ย
ออกโตว่าสั่น
ก็ยังไม่มีหนีมีสินเด้อ เป็นเตลี่เงี้ยวดีเนาะ ไปลูกไปโอ้ย ครับผมนี่ก็ สำหรับเด็กๆนะครับ ก็มีการ เก็บบัตรกันเข้ามานะครับ ก็บ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่คือกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าหลายคนนี่พาลูกพาหลานมาเล่นนะครับสำหรับมื้อนี้เป็นวันพิเศษวันแม่นะ ตั้งห่างกับหลากหลายกับประมาณนี้นะครับพี่น้องน้องโบ๊ท อุ้ย โบ๊ททำไมเล่นเก่งจัง
เก่งทุกอย่างเลย
ฮะ น้องโบ๊ทเล่นเก่งเก่ง ทำไมเล่นเก่งจังอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ย พรสวรรค์ พูดน่ะโชว์โชว์โชว์เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจออาไฟเดี๋ยวนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเจออาไฟเดี๋ยว ไม่ได้เลยอ่ะ สนุกมาก <laughs> ฮะ เก่งไหม
โอ้โห
โอ้โหอันนี้รองเท้าล้ออยู่ไหนคะ
โอ้โหทำไมเก่งจังเมื่อกี้เล่นไปด้วยเหรอ
เก่งครับ
โอ้โห
<laughs>